อ๋อ พี่แบงค์
อ่ะฮะ
ที่พี่ เห็นที่ตอนที่เขาร้องเพลงมาละป่ะ
อ่ะฮะ
เออผมไม่ผมลืมผมจะพูดกับพี่แต่ลืมคือไอเพลงมาละเนี่ย ตอนที่ผมคบกับมิลินน่ะมิลินร้องให้ผมฟัง
จริงเหรอ
เออผมก็เลยบอก ไอ้เหี้ยจริงเหรอวะอยู่ดีก็มาก็เลยนะที่มีอาการจะตายอ่ะคือไม่ได้เขินเท่าไหร่แต่
อ๋อ
มันบังเอิญตรงไปหน่อย
อ่ะจริงเหรอ
เอ้ยแต่ก็เลยบอกแล้วว่าจริง จริงจริงจริงบังเอิญ
บังเอิญจังวะ
เออบังเอิญไหมผมบอกแล้วบังเอิญจริง
ดิบาริวนะ
ใช่แล้วพี่ใช้อยู่ อืม ไปไกลแล้วพลไปเจอเบลอะ
เอไอเจอ เอส แอล อาร์ ไหม
ไปไกลแล้วไปไกลแล้ว ไม่พี่ผมเล่นเอ็มยี่สี่อยู่
อยากว่าปืนเคาะเอส แอล อาร์ เอ เค เอส เฮียอะไรก็ได้
ไอ้บ้าน
ฮะ
คุยกับสกายอยู่ปะเนี่ยสรุป
ไม่ได้คุย
อืมโอเค
ผมเพิ่งเจอสกายวันนี้เนี่ย
อ๋อไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไอ้พี่ก็พูดเฉย
เออผมไม่ได้คุยเว้ย
เออไม่ได้ว่าอะไรว่าอะไรนะ
ทำไมต้องลกลักเออ
เออ
อันอันนี้จริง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 จัง
พี่ว่าอะไรมึงยังเนี้ย
ก็ก็ผมก็แค่บอกพี่เฉย
เออก็ไม่ได้ว่าอะไร
ๆเออ
ตอนนี้พี่เสียเงินแปดหมื่น
ผมโอ้ผมผมไป
เอ้ยแสนหนึ่ง
ผมไปขายยาให้พี่ตอนนี้มีแสนแล้วแสนสามแล้ว
เออเหรอไปขายยาให้ใครนะ
ไม่ขายยาของพี่ไงจำได้ไหมที่พี่ให้ผมไว้อะ
อ๋อของพี่ยังอยู่ดีว่ะ
เออยังไม่ได้ขาย
เอ้ยมึงไม่เอากู
ไม่เอากลัวอะไรไม่ผมไม่มียาขายวันนี้ผมเลยขายของพี่
อ๋อก็คือตอนแรกอ่ะกะจะแบบว่าขายของตัวเองแต่ยาตัวเองไม่มีก็เลยขายของพี่ คือไม่ได้จะจ่ายให้ถูกไหมตอนแรก
จะดีอยู่แล้ว
ก็ขายให้แหละแต่ว่ามันก็ยังไม่มีเวลาไงเข้าใจปะคือผมก็
แต่ขายก็ตอนนี้ก็คือขายอยู่ถูกไหม
ก็คือผมมีเวลาไงผมก็ขายให้แค่นั้นเออ
อ๋อก็ไปขายกับใคร
ตอนแรกจะไปคนเดียวแหละสกายเขาบอกว่า <laughs> อยากไปอยากนั่งไปด้วยเออผมก็เออไม่ได้ว่าอะไรไอ้เหี้ยพี่ไอ้สายผมบอกว่าถ้าเกมก็พักนะ
เออพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออก็ผมบอกว่าถ้าเกมก็พักนะคือผมขาย
พี่แบงค์พี่จะเอามินิเปล่ามีมินิอยู่
คือผมขายมาผมยังไม่เกมอ่ะ
อะไรนะ
มินิมินิ
เราได้ละได้แค่แล้ว
อ๋อโอเค พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรมึงเลยไอ้แวน
ก็ผมก็พูดให้ฟังว่าเออถ้าเกมก็พักนะ
เออพี่เข้าใจมึงเสมอไม่ต้องห่วง
เออถ้าเกมก็พักนะก็แค่นั้น
แค่คนของมึงมาบ่นกับพี่เฉยๆว่าเขาก็รู้สึกนะเออแค่นั้นเอง
รู้สึกว่า
เดี๋ยวค่อยไปคุยในเกมเดี๋ยวค่อยไปในเกมเดี๋ยวค่อยไปคุยในเกม
เฮีย
ทุกอย่างให้มันค่อยเริ่มในเกมดีกว่าใช่
อ๋อ
ไอ้ช่วงนี้เหี้ยเงินไม่มีจริงไม่มีเงินเลยอะแม่ง เซ็งว่ะเหี้ย
ตัดมือเหรอ
เออแม่งไม่มีเงินเลยเหี้ย
บอกแล้วไปเปย์สาวหมด ตอนตอนไม่ stream อะคือเอาไปเปย์สาวหมดเรียบร้อยดิ
ใช่หรอแจกตอนไม่ stream เหรอ
<laughs> รออะไรอะพี่
ถ้า
เจ็ด
แต่
กูแจก
โต
แต่ว่าไม่มีใครรู้นะ
ถ้ากู ถ้ากูแจกกูจะแจกไอติม ไอ้ควาย กูไม่เคยเอาเลี้ยงหญิงเหมือนที่แบงค์ไอ้สัตว์มึงเรียกดีหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเด็กเวน
แล้วก็หลังคือให้ตอนไม่ stream ด้วย
โอ้ดูดิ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 
ไม่มีไม่ไม่มี พี่เชื่อมันเหรอเนี่ยนี่ผมพยายามขายยาให้แก๊งเราพี่เชื่อคนอย่างมัน
เดี๋ยวโยนขี้ให้พี่ด้วย ไปพี่ก็ไม่รู้ไงช่วงเองไม่
ให้
stream พี่ก็ไม่รู้ไง
ใช่ให้สาวไม่ต้องเท่าไหร่สาวแค่นั้นแหละ
ผมไม่เคยเล่น จี ที เอ ไม่ได้ตีมนอกจากช่วงเวลาของพี่ครับผมพูดก่อน
อ่ะได้เหรอ
ร้องร้องโอ้ตอนเช้าๆที่ต่อยอันลงอันล็อกอ่ะไม่แค่ไม่ได้ตีนะบางทีอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ แต่ stream ทุกวันไอ้ควายไอ้เหี้ยคือมึงจะเอากูใช่ไหมสรุป ใช่เปล่า
อ๋อแล้วว่าเรื่องจริงแล้วว่าเรื่องจริง
คือจะแลกใช่เปล่า
อ่ะดูดิพี่แบงค์ดูดิผมอ่ะอ่ะอ่ะ
มันไม่ได้เป็นเรื่องจริงแต่คือมึงจะสร้างเรื่องมาให้แลกกับกูถูก
เออ
ผม
เปล่า
ผมไม่ได้สร้างเรื่องพี่
คือมึงจะเอาเรื่องอื่นมาแลกกับกูถูกเปล่า
ผมไม่ได้สร้างเรื่อง
คือมึงจะเอากูใช่ไหมสรุป
สรุปเขาแต่งเรื่องเรื่องจริงเนี่ยเฮียแม่งน่าเชื่อด้วยเฮีย
ผมไม่ได้
มันดูมีมูลอะมันดูมีมูลอะ
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่งเรื่องนั้นนะ
ก็เออเราแต่งเรื่องเออแต่งเรื่องก็ได้เอา
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไม่ดูมีมูลว่ะ
แต่งเรื่องก็ได้แต่งเรื่องก็ได้พี่แต่งเรื่องก็ได้ผมแต่งนั่นแหละ
พี่ไปเชื่ออะไรคนอย่างมันวะนะจริง
ทำไมฟังแล้วมันดูน่าเชื่อจังวะ
โอ้โหพี่ยัง
ไม่
เยอะผมเป็นคนอย่างนั้นจริงเหรอพี่เห็นผมเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
ไม่แล้ว
พี่ก็ไม่ได้เห็นคนอย่างนั้นแต่เผื่อเอาช่วงช่วงไอ้นี่เองว้าวุ่นอะ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีผมไม่เคยแจกเอง
ไม่แล้วแล้ว ไม่แล้วสาวในประเทศอ่ะให้ไปกี่แสนแล้วสาวแค่ไหนอ่ะ
ให้ไปล้านเจ็ดสาวประเทศละคนนั้นละ ให้ไปล้านเจ็ด
เรียบร้อย
โอเ
เรียบร้อย
ใช่เหรอ
ค
ใช่มีมึงไอสัตว์ ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเขาเป็นละ เออไอสัตว์
ไปปะ
ไอ้เหี้ย
อะไรมีรถป่ะพี่พี่มีรถก็ได้
มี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 พี่
มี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 
โอเค
ลองเราด้วย ไอ้ไอ้แบรนด์ไหนนี้มึงได้คุยกับพี่จินมั้งวะได้คุยปะ ไอ้แบรนด์
อะไรก็เลิกไปแล้วคุยอะไรอีกอะ
อ๋อไม่ได้คุยเลยเหรอ
ไม่คุยไม่ได้คุย
ที่มึงสรุปที่มึงเลิกก็คือเพราะเขามีแฟนแล้วถูกปะ ที่มึงบอกพี่ตอนนั้นปะ
มาไม่แค่มีเวลาให้เฉย
ไม่คือเขามี
แลกจอแลกอแลก
เขามีแฟนเขามีแฟนแล้วที่พี่บอกมึง
ไหนวะ
น้องเคย
ถูกปะ
อะไรเส้นเนาะ
เห็นแบงค์หรือเปล่า
ใช่เซนพี่
เขามีแฟนอะไรก็เขาแฟนผมเขามีแฟนอะไร
ไม่ให้เขามีแฟนข้างนอกอันนี้ถูกไหม
ไม่เกี่ยวไอซี
อันนี้ถูกไหม
พี่แบงค์ดูดิพี่แบงค์
คือที่มึงไปกดเพชรไอ้หกพันเจ็ดพันเพชรพี่
ไม่ของฟร
แล้ว
<laughs>
แล้วที่พี่เนี่ยพี่บอกมันบอกว่ามันได้เพชรของฟรีจากนีโม่เจ็ดพัน
ี
โอ้ยเหี้ยเพชรของฟรีคุยเออเจ็ดพันเพชรจากดีโมฟรีแต่แต่ไม่กดให้พวกกูนะไม่กดให้พวกพี่อ่ะ
เพชร พี่ยัง มีปะมีปะพี่ มีปะไม่แล้วมีปะมีมีฟรีปะพี่มีฟรีจริงปะ
ไม่
ไม่มีเนี่ยพี่ไม่ได้ฟรีเลย
มีก็เฮียอะไรแม่
ไม่ไอตอนแรกอะตอนแรกผมจะกดให้พี่แหละแต่ว่า
ตอนแรกอ่ะแล้วทำไม
คือตอนนั้นมันมันมันไม่มีคน stream
ก็เลยไปเล่นไปเล่น story กับเขา
ไม่ไม่เกี่ยวไม่
ก่อนจะเล่นกับเขามึงไปต่อเขามาแล้วพอเล่นปุ๊บก็เลยไปกด แล้วพอพี่บอก
ไม่เกี่ยว
พี่บอกมึงว่าเฮ้ยคนเนี้ยมีแฟนนะไอ้แบนคนเนี้ยพี่รู้จักมีแฟนแล้วมึงก็เลย
โอ้โห
อ่ะ
เลิกคุยกับเขาแล้วไปคบกับคนอื่นจิน
ไม่เกี่ยวเว้ย
โอ
ก็ว่าทำไมจินก็ว่า
ไม่เกี่ยวเว้ย โอ
้
ทำไมจินให้เวลามึง
้
พี่แวน
ทุกอย่างให้ทุกอย่าง แต่มึงไม่เอา
ว่าไงน้อง
โคตรโคตรเลยว่ะ
โอ้
นะบอกแล้ว
เอง
ยเหี้ยแต่
พี่บอกแล้ว
อะโคตรไอเด็กเวน
ไอ้เหี้ยแต่นี้ไม่เชื่อดูดิไอ้เหี้ย
เออพี่บอกแล้วเลย บอกแล้ว
หาแต่เรื่องไปแล้วมึง
เดี๋ยวพี่แบงค์
พี่แหวนแม่งโคตรเลยว่ะ
เนี่ยชอบเอาเอาเรื่องที่แบบแต่งเองมาพูดเล่นดูดิ
เออ เออ เออเออเออ
ไม่ไอเซนมึงอะโคตรไอเซนมึงอะโคตร
พี่แบงค์ อะไรวะ
เออแต่อันนี้เฮียเต้นโดนอะ
มันมันผิดผมเห
โดน
โอ้ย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 
รอถามหน่อย
หาแต่เรื่อง
เฮ้ยพี่แบงค์พี่แบงค์
ไม่มีน้ำมัน
ทางขวาขวา
ดูดู
ดิ
พี่ทางขวาขวาขวา
ดูดูพี่แบงค์
แบงค์มันผิดผมเหรอวะ
เราไม่มีน้ำมันเลยดิพล
หาปะหาปะ
โหหาไม่ทันเลยตายก่อนไปเถอะ
เฮ้ยได้อยู่พี่แบงค์ได้อยู่มี ไปได้
สรุปคือเรื่องนี้มันผิดที่ผมเหรอวะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้เล่น
โอเคโอเคได้ก็ได้เอา
เดี๋ยวไม่ได้เล่นนะเว้ย
ทางขวาขวาพี่ชายทาง
เอาไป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 
อะไรนะเซน
ขวานะผม มานี่พี่มาทางนี้
เรื่องนี้มันผิดที่ผมเหรอ
เดี๋ยวหักขวาเออแล้ว
เราไม่ได้ผิด
มานี่มา
เต้นมีเรื่อง
ที่เองหรอก
นี่มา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 นี่
อะไรวะวันนี้ วันนี้มีเรื่องอะไร
รออะไรอ่ะแทงแทงพี่แบงค์เสร็จปุ๊บ
มึงแทงที่ไหนกูอยากรู้มึงแทงที่ไหน
ก็ที่หน้ากระดาษเขียวแหละ
กันล่ะ
อ่าแล้ว
แล้วทีนี้
พี่แบบ
พี่แฟกอืมอุ้ม ไปส่งตำรวจ เจริญไหมล่ะ
อ่าแล้วอุ้มไปเสร็จแล้วตำรวจขอศพปะ
ตำรวจขอดิ
เออตัวของศพ
เออแล้วเขาบอกว่า <laughs> เพื่อนผมมีมีอะไรนะมีมีอะไรค่าหัวไหมครับ หนักเลย
พี่พี่พี่
รวย
เราเราเอาแบบสไตล์ดีวายป่ะ
อ่าดีไวโอเค
เออดีวายรอรอรออันนี้คือรอเลยอันนี้รอเลย
โอเคครับน้องชายได้
อันนี้รออันนี้รอตั้งรถรอเลยครับ
โอเคมึงบอกพี่เลยเดี๋ยวพี่รอเล่นเลย
ใช่เหรอมีแบบดีไวซ์ด้วยเหรอวะ
ตั้งรถรอเลย
เออเออ
อันนี้อันนี้ตั้งรถรอเลย
นี่มึงรู้วิธีเล่นมาเลยเหรอวะแวน
ศึกษามาอันนี้ศึกษามามา
อ่า
จริงเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่เอารถออกมาออกมาเต็มรถเลยอยู่ใกล้รถไว้มามา
เดี๋ยวรถโอเคพร้อม ไป
อ่ะแล้วไงต่ออ่ะ
เร็วเร็วขับตามมาแต่ขับตามมา
ไป โอเค
ขับตามมาเลยขับตามมาเลย
โอเคโอเค
นี่คือเล่นแรงเองใช่ปะ
อันนี้อันนี้ชะลอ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 อันนี้ชะลอชะลอชะลอก่อนชะลอก่อน
ชะลอชะลอชะลอ โอเคชะลอ
น้องอยากเล่นด้วยอ่ะ
ชะลอก่อนอันนี้ชะลอก่อน
มาดิมาดิ เล่นได้เปล่าเล่นแรงได้เปล่าเราอะ
ไม่แน่ใจ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลองดูดิลองดูดิลองดู
เอาไปไปไหนไปไหนไปไหนพี่เลยบอกเลยมาเลยมาเลยพี่แรงกว่ารถเลยพี่แรงกว่ามึงอ่ะ
ตามมาตามมา ตามมา
อ่ะมึงต้องนำมาครับนำก็ได้นำมาเรื่อยๆก็ได้
ไอ้ตามมานะคือแบบว่า
อ่าอ่าอ่า
อันอันนี้คือดีวายสไตล์เลยของจริง
ได้เลยได้เลยได้เลย
ดีวายสไตล์เดี๋ยววะ
ดีวายสไตล์ดิเฮียดีวายสไตล์อยู่แล้วพี่เมื่อกี้ผมพูดเรื่องจินดีวายสไตล์อยู่แล้ว
ได้ยินเสียงปืนไหมดีวาย
อยู่ดีก็เปลี่ยนเรื่องไอ้เฮียกูบ้าทำไมอยู่ดีตั้งใจเล่นวะ
อ๋อ
เอ้ยปกติผมตั้งใจเล่นตลอดนะเฮ้ยเข้าบ้านมันมีคนด้วยขวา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 เร็วเอาขวาครับเอาขวา
<laughs> โอเคครับขวา อ่ะถ้ากูไม่เล่นนะไอ้แวน
เอาขวาตามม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 า
อ่า
แลกเอาแลกเอาแลก
พี่แบงค์ขับไปดีนะพี่
เออ
ไปทำไมขวดพี่รับกูหน่อยพี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
รับกูหน่อยพี่
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
พี่ไอ้สัสพี่ไปไปไปเข้าไปเร็วขึ้นเขาขึ้นเขา
แม่ แม่ โอ้โหวิ่งเกือบหมดหลอด
ไม่มีหล่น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 
เกือบหมดหลอด
ไปเลยไปเลยพี่แบงค์ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยพี่
เกือบหมดหลอด
นั่นเหรอ
ขึ้นไปเลย
เดี๋ยวไม่ได้เล่นเย็ดแม่เกือบไม่ได้เล่นดีวายสไตล์
เกือบหมดหลอด
โอ้หาพี่หาที่พักก่อนหาที่พักก่อนเออ
ปั๊มยาไหม ปั๊มยาไหม
โอ้ยเหี้ยแม่งไอ้สัตว์หัวใจจะวาย
ดีวายสไตล์ไปละมึง
จะจะว่า
ดีวายเขาไม่ค่อยดูน้ำมันกันเหรอวะอยากรู้
เอ้ยขับลุ้นลุ้นอย่างเงี้ยแหละลุ้นลุ้นด้วยชอบแบบลุ้นลุ้น
อ๋อ ดีวายเขาเล่นต่อยลุ้นเหรอ
เล่นแบบลุ้นๆ
แปลกว่ะไอ้เชี่ยดีวาย แค่ดีวายไม่โคตรลุ้นเลยว่ะ
เฮ้ยบนหัวเรามีว่ะ
แผนแปลก
ไอ้ตรงนี้มีหลุมพี่เล่นได้ เล่นได้เรื่อย
รู้อะ
ไอ้ที่วันนี้แม่งเก็บของมาทั้งวันไอ้เหี้ย
แต่หัวเรามันโล่งโจ้งเลยนะเว้ย
ไม่เล่น ที่เล่นกับพี่เจอนะ
เนี่ย เนี่ยทีนี้ก็เจอสองทางเลยว่ากูแตกชัวร์
อ่ะ เอ้า
บ้านล่างมีคนปะเนี่ยบ้านล่างเงียบๆด้วยพี่เข้าบ้านล่างดีกว่า
ผมแรง
บ้านไหน
ปะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คให้
บ้านสามเหรอหรือบ้านไหน
เออบ้านสามเนี่ย
มึงดูดิมึงดูดิมึงไม่เห็นพี่ทิมเลย
ผมไปด้วยผมไปด้วย
ผมแรงบอล
มีเปล่า มีเปล่ามีเปล่า
พี่เซนแป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งขยับพี่พี่พี่ดับเครื่อง
หัวเล่นไม่ได้แน่เลย
มีเปล่า
ดับเครื่องก่อน ดับเครื่อง
ดับแล้ว
เออดับเครื่องก่อนขอเช็คก่อน
ไม่ได้พวกพี่พวกพี่แพ้กันไหมพวกพี่แพ้กันใช่ปะ
ฮะ
ไอ ไอนี่มัน diamond แล้ว พี่ไอดีแวม diamond แล้ว
เจริญ
ร้านพี่ทิมหมดแล้วร้านมาร้านมา
สวยพี่แบงค์พี่แบงค์ขับรถมาพี่พี่แบงค์พี่แบงค์ขับรถมา
เออ
สวยครับเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้แหละ
ลองหายืม
เฮ้ยดีวายเลือดกูเหมือนหลอดกูชอบมึงว่ะ
มีใครยืมวะมันจะมีใครให้มึงยืมมาเยอะเยอะ
เฮ้ยพี่ผมคนเพื่อนเยอะ
เจ็ดโด
เจ๊เพื่อนเยอะใครวะ
พี่สาวมาทักทาย พี่สาวมาทักทาย สวัสดีครับสวัสดีฮะ
ผมผมโทรผมโทรยืมชาวแป๊บนึงนะ
มีสาวอ๋อ สวัสดีครับ
อยากว่า
สวัสดีครับ
นะ
ชาวอ่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เราคุยกับพี่พิมพ์แป๊บ อืม
เอาละเอาละ
จอนจอนละ
เอาละ
ตัวแรงเยอะๆมากวะ
ไปไม่เจอแล้วมาพี่ บ้านเห็ดบ้านเห็ดแต่มันอยู่นอกบ้านว่ะ
อ๋อเห็นแล้วพี่เอ้ยเอาเปล่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกมม่วงใช่ปะ
พี่ไม่เห็นว่ะไม่เห็นตำแหน่งว่ะไม่เห็นตำแหน่งว่ะ มันหลบไปแล้วหลังต้นไม้อะ
มันยิงกันมันยิงกันเกมม่วง ไปหนึ่ง เอ้ยสามเมตรติดโอ้โหเหี้ยไม่น็อก ไม่ต้องดันนะพี่เราเล่นนั่นแหละเราคุมโซน
ดีวายเหรออันนี้
อันนี้
เออพี่แจ็คต้องมา
อันนี้ อันนี้คือแผนดีวายหมดละหมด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 ไปละ อันนี้คือเราเล่นเล่นตามเราเลย
ครับพี่ชาย อยู่บ้านจ้า
เสียงไอนา เสียงไอนา
เมาเหรอ
เองครับวะ
เสียงไอนา
ดูแลตัวเองกันด้วยเข้าใจเปล่า
เดี๋ยวนะ
ไอนาเด็กเวน
เสียงไอนาเหรอเสียงไอนาน่ารัก
อืมดูแลตัวเองกันด้วย
นี่โอซีแหละมึงอะไอควาย
เออ
เสียง
เฮียเซนเด็กเฮีย
อยู่บ้านครับ stream อยู่ได้ยินเปล่า
เด็กเฮียเลย
จ้าอยู่ช่องตีมช่องจอน เมาเหรอเมากันเปล่า เมาแล้วมั้งเรา
ไอนาเป็นอะไรอ่ะ อันนี้พี่พลไอไอนาเป็นอะไร
แล้วไปไหนกันต่อครับไปไหนกันต่อพี่แจ๊ค อ๋อไปนอน โอเคก็นอนพักแล้วกลับบ้านดีๆนะจ๊ะ
นาเป็นอะไรอ่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเจอกัน ดูพี่แพรไปด้วยดูพี่แพรไปด้วย ได้เลย
เสียงไม่น่ารอด
ดูพี่แจ็คด้วย พี่แจ็คดูแลน้องไงนาด้วย แต่ไม่แต่ผมว่าถ้าสมมติข้างนอกพี่ไอนาป่ะครับต้องเรียกพี่เปล่าอันนี้
ไอนาโคตรแก่อ่ะไอนายี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วพี่พี่พล
อืมพี่ไอนาป่ะครับนี่ผมต้องเรียกพี่ไอนาป่ะครับ ใช่ไหมครับพี่ พี่ไอนาใช่ไหมน้องพลน้องพลเนี่ยน้องโทนี่ฝากตัวได้ไหมครับ อืม นะครับพี่โอเคครับพี่แจ๊คดูแลตัวเองด้วยโอเคครับเจอกันมา ครับพี่ชาย
อนาคตแก่พี่รู้เปล่า
อืม
รู้ว่ารู้ว่าทำไมไอนาถึงถึงเล่นโรเป็นเด็กเอา
ทำไมอ่ะเพราะเพราะเพราะ
ทำไมครับ
เพราะเพราะว่าตัวจริงแก่เลยเลยต้องเล่นเล่นโรเป็นเด็ก
<laughs>
รถไฟตัวเองเหรอ
พี่แหวนเด็กเหี้ย
จะรั่ว แล้วก็แล้วก็ ไอนาเป็นอะไร พี่ได
Buddy was moved to your channel.
พี่มีไอดี PUBG ป่ะ
โอ้โหยันแม่มึงถามพี่ได โถพี่ไดด่ามันเถอะ
ถาม ถามใครไม่ถามถามพี่ได้นะ
พี่พี่พี่ด่าหน้ามันเถอะพี่ด่ามันอะ พี่ด่ามันซะ
ปัญหาคือพี่ได้เขาคงเล่นมั้ง
เหรอ
ถ้าสมมติพี่ไดมีอ่ะพี่ไดเขาก็ไม่ได้เก็บแรงหรอกเชื่อกูเหอะ
เจ็ดแม่ develop เจ็ดแม่ develop diamond develop diamond
เดี๋ยวถ้าสมมติพี่ไดบุกเอ้ยพี่มี diamond หาเลยวะ
มี
เฮ้ย
เฮ้ย
มีแต่ไม่ไม่เคยเล่นเลย
เหี้ย
เย็ดแม่
โอ้โหมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วพี่เออเนี่ย
ก็เออผมเชื่องั้นอยู่แล้วพี่
มันเล่นได้มันเล่นได้มันเล่นได้มันมันไม่ได้เปิดแรงมันเล่นได้
มันเล่นไม่ได้
มันเล่นไม่ได้อะไรไม่ได้เปิดแรงมันเล่นได้
เวลเขายังไม่ถึงเลยไอเซน
ไม่ได้เปิด
เออมันเล่นไม่
อะไร
แรงมันเล่นได้
ได้
ไม่แล้วคือแล้วไม่แล้วคือพี่ไดอ่ะเล่นถึงแปดสิบยัง
อืมเขามีเวลด้วยนะเว้ย
ไม่ ใช่
เขาไม่ถึงแปดสิบนะ
ฮะ
ไม่หรือไม่พี่ไดทำเซิร์ฟหลายสัตว์ไปเล่นไอดีเขาทำไมเนี่ย
เออไม่
ดีแล้วกัน
มึงมึงอะไปหาไอดีเล่นดีๆไอเซน
แล้วทำไมกูไม่ทำเซิร์ฟอ่ะ
เออมึงอะไม่ทำเซิร์ฟไม่ทำเฮียเลย
รอเลยแล้วกัน
ไม่แบบเราจะมีอะไร
ถึงกูจะแข่งอ่ะกูก็ได้กูได้ PUBG ตลอดเลยเซน
ไม่จะน่างอแงวันไปเที่ยวเออพี่แบงค์ผมเล่าให้ฟังเหตุการณ์ วันไปเที่ยวไหมพี่ตอนที่เราไปเที่ยวกันอะ จำได้ป่ะพี่กับพวกเราที่ไปน่ะเขาใหญ่อะ
ฮะ อ่ะฮะ อ๋อจำได้ครับจำได้ว่าไง
มีเด็กทักมาผม เฮียพี่ ผมแม่งอยากเลิกแข่งแล้ววะ
ไม่อะเป็นอะไรอีกอะ
ผมแม่ง ทีมแม่งไม่ให้ผมลง
ไม่ให้มันลงเพราะอะไรอะ
เพราะทีมบอกว่าผมไม่ค่อยได้เล่นกับทีม
ไม่ใช่
ผมขอเลิกเล่น
คนละเรื่องกันเว้ย
ผมขอเลิกเล่นดีกว่าพี่ผมไม่อยากเล่นละ
ไม่ไม่เป็นคนละเรื่องกันไอ้เหี้ยพี่แต่งเรื่องขึ้นมาอีกแล้ว
ใช่ป่ะ <laughs>
ไม่มันเป็นเหตุการณ์ที่วันนั้น วันนั้นผมผมไปธุระข้างนอกมาใช่ปะ
อ่าครับ
แล้วคือมันต้องมาซ้อม
อ่าใช่แล้วมึงไม่ว่าง
บ่ายบ่ายโมงใช่แล้วผมไม่ว่าง
ก็มึงไปธุระมาพอดี
ถูก แล้วทีเนี้ย
ใช่ แล้วมึงก็
ใช่แล้วคือเขา
ปกติมึงก็ไม่ได้เล่นกับทีมอยู่แล้วด้วยอันนี้ต้องต้องบอกก่อนทุนเดิม
ก็ถูก ก็ถูก
ทุนเดิมมึงไม่ได้เล่นกับทีมเลย
ถูก
มึงเล่นกับกูกูทีมมึง
ถูก
คือไอ้โทนี่กับทีมมึง
ใช่แล้วก็
ใช่
แล้วก็เขาเขา
แล้ววันนั้นมันมีธุระจริงไงแล้วมันก็ไป
ใช่แต่ ที่เขาไม่ลงเพราะว่าเขาแค่แค่ดัดนิสัยแค่นั้นเอง
ใช่มันก็งอน
ว่า
งอน
ผมไม่ได้อะไรหรอกผมไม่ได้ค่ะ
น้อยใจ นี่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 
แล้ว วันวันเล่นแต่ จี ที เอ
ครับพี่แจ๊ค
จีบแต่ สาว
Buddy was moved out of your channel.
แวนอ่ะ
ไอ้แมนปากดีเหรอไอ้นาบอก
ป่าโคตรดี
ได้ครับพี่ไอนาเดี๋ยวผมด่าให้ครับพี่ไอนาพี่ไอนา
อันนี้คือไอดาวไปด้วยเหรอไอดาวไปด้วยเหรอ
พี่ไอนาพี่ไอนาเดี๋ยวผมด่าให้ครับพี่โอเคไหมพี่
ไม่แต่ว่าไม่พอใจเดี๋ยวผมปีหน้าผมก็มาเอแล้วแค่นั้นง่าย
โอเคไหมครับพี่ ได้ครับพี่เดี๋ยวผมด่าให้ครับพี่ไอนาโอเคไหม เออนี่พี่แจ็คบอกแล้วไอ้แมนปากดีไอ้ไอ้อะไรแกไอ้แมนบอก
ๆอะไรแก
เรียบร้อยเดี๋ยวโทรมาอีกรอบด่ามึงอีกรอบ
ขับอะไรหรอ
เออ
อะไรแก
เอาอีกรอบสไนป์
ไอ้
พี่แจ็ค
เดี๋ยวเฮียด่าเสียคนเลยไอ้แก่พ่ออะ
อืม
เฮีย
พี่แบงค์พี่แบงค์ดูร่างไว้ดิพี่
เด็กเหี้ยบอกแล้วไอ้เหี้ยแบนเด็กเหี้ยบอกแล้ว
ก็แม่งก็
พี่แบงค์ดูร่างไว้ดิพี่เดี๋ยวมีคนเตลขึ้นมาพี่ตายนั่นน่ะ
ไม่มีไอ้เฮียไม่มีส่งสเตลตีนนะไม่มี
โอเค
กูดูวนดูไปเรื่อยเดี๋ยวไม่มี
โอ โอเคเราเชื่อใจพี่โอเค
ดูแล้วดูแล้ววนดูให้หมดแล้วไม่มี
เทลส้นตีนเลยเหรอพี่มันมันจะมองเห็นเหรอวะ
ไอ้เช่นกูปากดิ
เออเซนวันนี้มึงไม่ทำเกิดเรื่องว่ะไอ้เหี้ย
เออมึงนี่นะ
มึงไม่ทำทุกอย่างมันตึงว่ะ
ก็สนุกดีนะ
หนุกเหี้ย
ไม่
ก็สนุกดีพี่สนุกอยู่แล้วพี่สนุกอยู่แล้วมึงสนุกปะล่ะ
เลยตอน สนุกอยู่แล้วมึงโทรไอ้เหี้ยเซนโทรมาโหพี่แม่งมีเรื่องเหี้ยไม่รู้ดูดิมีภาพดิสนุกปะล่ะคือพี่แบงค์เขาสนุกกับชีวิตมึงอยู่แล้วเว้ยยิ่งมึงวุ่นวายอ่ะพี่แบงค์ชอบ
เออ พี่ชอบอยู่แล้วเออพี่ก็เล่นหาอะไรเล่นอยู่แล้ว
แล้ว แล้วเขาตึงอยู่ใช่ไหมเขาตึงกันสองคนอันนี้พี่พี่แบงค์ยืนขำอย่างชอบเลยว่ะ
พี่หาตรงเนี้ยมาเกิดเรื่องเพราะว่าไอ้ที่เองแข่งอะ เรื่องเรื่องเล็กๆอะ
เออเรื่องเล็กจัดอะ
เย้ จบเลย
เรื่องเล็กจัดนะเรื่องอะ
ไอ้เหี้ยเซนแทงเล่น
เออเล็กจัด
แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ย เซนมึงเด็กอีเวนยังวะ
ไม่แต่ด้วยด้วยที่
ผมว่า
Buddy left your channel.
แฟกเขาไม่ให้ศพด้วยแหละ เลยมันก็เลย
ใช่ใช่แบบมันก็แข่งมันก็ไม่ยอมให้ศพอยู่แล้วอะ
ก็เลยมีปัญหานิดหน่อย มีคนมีคนที่ผมมัก
มีคนที่ผมมาโอเคตีนั้นหรือเปล่าที่มายิงเรา
ไม่รู้พี่เห็นตัวเดียวอะตอนนั้น แต่งตัวเหมือนไอ้จอนที่หาย
จอห์นนี่เหรอ
เออ
จอห์นนี่วอลเกอร์
ข้างล่างแม่งเคลียร์แล้ว ว่ะ
Buddy joined your channel.
โอเคพี่เราขึ้นไปที่บนเลยไปเอ้ยไปเดี๋ยวเราบุบุกเลยว่ะ ง่าย
Buddy left your channel.
ตอนเนี้ยหลังหลังเราเคลียร์แล้วเดี๋ยวเราเราเราไล่ขอบ
ไปดิ ใช่หลังเราเคลียร์หมดแล้ว
โอ๊ยไม่ใช่ตัวเดียว
พี่พลมาพี่พลมาพี่พลมา
สองตัว ขอเขามาเล่นก่อนได้เปล่างั้นนะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยเฮ้ยมันไม่บอกว่าเสร็จแล้วว่ะพี่แบงค์
แกรอยเหี้ยอะไร
ไม่ได้วิ่งเลยต้องเลย
แต่ว่าเราแต่ว่าเราแต่ว่าเราไปรับมันได้อยู่นะ
Buddy joined your channel.
แฟลช
หมวกแตก
พี่แบงค์นี่คือเขาพี่แบงค์นี่ยิงเก่งวะ
อะไรนะ
พี่แบงค์นี่ยิงคมปะ
ไม่คม พี่ยิงแต่นม
เนี่ยชอบความจริงพูดเล่นอีกอะดูดูดิ
เออจริง คือ ผมก็ไม่เข้าใจพี่นะ
เยอะแล้วผมก็ไม่เข้าใจพี่นะ
พี่แบงค์พาเซนเปิดโลกนี้
ผมก็ไม่เข้าใจพี่นะเหรอ แม่เฟี้ยว
ไอเซนเปิดโลกมึง
เปิดโลกไฟเสร็จเปิดโลกแล้ว
มึงจะเปิดโลกเหมือนไอ้แวนเปล่า
แล้วมันจะเรียกพี่กูทำเหี้ยอะไรเด็กเวร
ไอ้
ต้องใช้คำว่าพี่แบงค์มาเซนเปิดโลกดิ ต้องเรียกพี่แบงค์ก่อน
พี่พลพาพาไอ้ซายเซนเปิดโลกเร็ว
ครับ ไม่ใช่พี่น้องชาย
อ๋อไม่ใช่พี่เหรอ
ครับ
พี่ผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว
เรื่องที่เชี่ยแบบนี้ต้องบอกพี่แจ็คเหรอ
<laughs> อันนี้มันคือด่าไปถึงนู้นเลยเหรอ
อันนี้อันนี้ไม่ได้ด่าอันนี้ไม่ด่าคือบอกว่าเรื่องดีๆพูดผิดพูดผิด
เออ
เรื่องดีๆต้องบอกพี่แจ็ค ไว้ใจได้คนนี้
ไอ้นามาเหรอ
ไอ้น้ำมันอยู่ในช่องพี่อะ
พี่แวนดิสหนูเหรอ ไม่พี่พี่แวนไม่น้องแวนไม่ได้ดิสพี่ไอนาครับไม่มีใครดิสพี่ไอนาเลย
เขาชื่อน้องนัตตี้
นัตตี้พี่นัตตี้หรือเปล่าต้องเป็นพี่นัตตี้ใช่เปล่าใช่เปล่าครับ
เออ เฮ้ยแบงค์
เฮ้ยมาเจอมาเจอ
เฮ้ยไอ้สัส
ไปไปไม่ทำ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 
เอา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 รอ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 เอาดิหนึ่งสองสาม
รอรอ
คือติดเลย
เฮ้ยนะผมพี่
เรียบร้อย
ไอ้แถม
โอ้โห
ใช่ไหมพี่พี่นัตตี้ใช่ไหมครับพี่ผมต้องเรียกพี่นัตตี้อย่างนี้หรือเปล่า
เฮ้ยไปตัว
โอเคพี่ดักมาดักมันต้องเข้าวงมันต้องเข้าวงมันต้องเข้าวงพี่ชาย
เล่นอะไรกันวะเนี่ย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน พี่แบงค์ที่เดิมเหรอพี่
ตกรั้ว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 รั้วรั้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว พี่ปาเด็แบบตกลงหัวมาดิแบบที่ที่ผมสอนอะ
ได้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 
โอเคโอเค
นี่ที่ที่มึงสอน เห็นแม่ไม่ดอกเนี้ยไม่ไม่แบบไม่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 
<laughs>
ไม่แบบพ่อตายดอกเนี้ยไม่แบบพ่อตายไป
พี่แบงค์ดูเต็มหัวดูดิ
เดี๋ยวนะดิสคืนรอเลยใช่ใช่เหรอ
ปุ้ง ไม่ตายว่ะพี่
เดี๋ยวเหรอ
หลังรั้วหลังรั้วหลังรั้ว้
มาแล ว พี่นัตตี้อย่าไปเด็ดไอแวนเลยครับเด็กมันเหี้ย
ขอซ้ำก็ไม่ได้
ใครบ่นอะไรวะพี่
ไม่มีไร แค่เด็กพิมพ์กันว่าทำไมมึงต้องบ่นไอนาขนาดนั้นด้วย
บ่นเรื่อง
ทำไมต้องมาดิสไอนาด้วยไอนาที่น่ารักของเด็กๆทำไมมึงต้องทำตัวแบบนี้
เจอเจอเจอบักล่างพี่ไอแวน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 สามร้อยห้า
ไอเด็กเคี้ยแวนไอเหี้ยไอเด็กพิมพ์
เห็นป่ะเห็นป่ะนั่งนิ่งอยู่แวนสามร้อยห้า
เฮ้ยพี่แบงค์มันมันเล็งพี่อยู่ปะเอ้ยมาดึงมาดึง
ไม่ได้กูไม่ได้กูไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยพี่แบงค์พี่แบงค์เดินไปใกล้มันเดินไปใกล้มันแล้วไปซัดมัน
เดี๋ยวไปวาซาบเหรอวาซาบมันเหรอ
มาซับ เนี่ย เวลาเล่นเก็บแรงก็ feel เนี่ยผมบอกให้
ใช่เหรอ
เออแต่ว่าถ้ามันมีสี่พาบวกแล้วเนี่ย
เฮ็ดแม่มีสี่พาบวก
ไอเซมมาดิ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอแวนแวนแวนเร็วเร็วเจอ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 แวนเจอ
ไหนอะพี่
มึงยิงกบแบบฟรีๆรอก่อนรอก่อน
อืม
โอเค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 
รอก่อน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  แวนหมวกสามก่อนสามนะ
โอเคโอ้โหให้สี่เม็ดพอ
รอกูด้วยดิรอกูด้วยกูอยากซ้ำกูอยากแชมป์
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
คิดถึงได้เปล่า
มาผมอีกตัวนึง
Microphone muted.
แบบพี่อยากได้แต้ม
พี่แบงค์มาเร็ว
เล็กซ์เล็กซ์
คิดถึงได้เปล่าเหรอไม่รู้
พี่แบงค์พี่แบงค์เร็วพร้อมกัน เร็วเร็ว
คิดถึงแบบพี่น้องไม่
เห็นแล้วไอ้ตรงนี้ใช่ไหมเอาเอา
เอายังเอายัง
พี่น้องได้เปล่าเหรอ
เอาเอา
อุ้ย อุ้ย
อีกตัวนึงมาผม
Microphone activated.
เดี๋ยวผมชี้ขวาให้แบงค์รอแป๊บพี่อยู่เนี่ยแหละ พี่ผมโดนรัดเหรอวะ
อืมจะเล่นสองเมืองไม่เอาอะ
ถามจริง พี่แบงค์เข้าไปนะพี่ผมจะไปบาเนตโอเคปะ
พี่เจอแล้ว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 แวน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 มันอยู่เดินเดินล่างนะ
ไม่ใช่เดินต้นไม้เหรอ
แวนมันโดดลงไปล่างไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันโดดโดดลงไปข้างล่างแล้วเออตรงนั้นน่ะมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ซ้ายลงไปข้างล่างกันนะแวน
โอเคพี่ พี่พลลองเจอด้วยขวาพี่อ่ะ
เออ จริงๆมีตัวหนึ่งล่าสุดใกล้พี่อะตัวหนึ่ง
โอเค
อ่าไม่รู้ว่ะ
แต่ยี่นี่หายไปไหนอ่ะ
แล้วเออจะเออจะ
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ
เอาไอ้ตัดเอาเปล่าเอาเปล่าไอ้แบงค์มาเอ้ย
อยู่ล่างแวน
เฮ้ยพี่พล
มาเจ็บมาเจ็บคนมาเจ็บมาเจ็บมาเจ็บ
ผมปั๊มพี่ผมปั๊มผมปั๊ม
เออมันก็ปั๊มเหมือนกัน
เฮ้ยตัวใกล้ไปหายว่ะพี่แบงค์
ไม่ไม่หายไม่หายแวนอยู่วิ่งลงไปข้างล่างอยู่ตรงล่างล่างล่างก้อนหินอะมึงระวังเลยเจอแน่นอน
ไม่มีผมเช็คแล้วอ่ะพี่ลองขวาด้วย
ไม่มีทางไม่มีทางมันจะฉีกขวาได้ไงโลก
แวนโดนหัว เออ
น้องน้องน้อง พี่ขันมา
โว้ยเจ็บเลยกู ยิ่งกดได้แค่ได้นิดเดียวว่ะ
ได้ได้ได้พี่มันอยู่ไกลมันมันต้องมาชุบเพื่อน
พี่คิดว่ารหัสพี่ปีเตอร์เล่นได้ป่ะ
เงียบก่อน
เออไอ้นาเล่นเมือง
เฮ้ย
เมืองเดียวเปล่า สองเมืองเรียบร้อยไปไปไปหน้าเลยน้องสาว
มาละพี่คนถอย
Microphone activated.
อะ
เฮ้ยเน่เน่ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนนะ มึงวิ่งไปโดน
ตัวเดียวเว้ยตัวเดียวเว้ยตัวเดียวเว้ยตัวที่แบงค์เห็นอะ
เฮ้ย ให้พี่แบงค์ยิงไอ้แบงค์
อยู่ขวาอยู่ขวาพี่แบงค์
เดี๋ยวตัวเดียวคือตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้แบงค์ให้พี่แบงค์ยิงให้พี่แบงค์ยิง
อยู่ขวาอยู่ขวาพี่
ไอ้แบงค์เราคุยอย่างนี้ถ้าสมมติพี่แบงค์ตายเราแพ้เลยเราที่สอง
อ่ะ ไม่เอา
เฮ้ยคุยเถอะ
เฮ้ยให้พี่แบงค์เล่นให้พี่แบงค์เล่น
บ้านหลังนี้แล้ว
พี่ไอ้เหี้ยไหนก็
ไอ้แบงค์
เออเดี๋ยวพี่พี่
จะแชมป์แล้วพี่
ไอ้แบงค์ให้พี่แบงค์เล่นไอ้แบงค์
พี่บวชเออจะเลยพี่เลยพี่บวชพี่บวชแต่ว่ามึงมึงมือละสองหนึ่งนะ
ไอ้แบงค์ให้แบงค์เล่นเออให้แบงค์เออให้ไอ้แบงค์บวก
โอเคโอเคโอเค
เออเออมึงรอสองหนึ่งมึงรอสองหนึ่ง
เดี๋ยวให้เราสองหนึ่งให้แบงค์เล่นก่อน
เออให้ไปเลยก่อนมึงสบายกูละถ้าเงี้ยสบายกูละ
โอเค มา
แต่มันอยู่ขวาแน่นอนเว้ย
เราไม่เขาช่วยเราไม่เราไม่เขาช่วยแล้วเราค่อยรอลุม
อยู่ขวาแน่นอน
เฮ้ย
โอเคไอ้แบงค์มา
เฮ้ยสวยสวยพี่แบงค์สวยสวยพี่
ตัวดิ
สวยสวย
เฮียโคตรเฮีย รู้ทั้งรู้ว่ามีเจ้าของแต่หัวใจมันเรียกร้อง
เพลงอะไรอ่ะ
มันจึงต้องยอมจำทน
คือเพลงอะไรอ่ะ
ไอ้แบงค์คือมึงจะเอาหนึ่งหนึ่งถูกไหมคือแยก
เอง
อยาก
กันเล่นหนึ่งหนึ่งไหม
จะไปรู้เลยว่า
ไม่ผมถามว่าพี่อยากให้ผมหนึ่งหนึ่ง
จบไปเลยปะ
เองต้องไปเซิร์ฟฟังแล้วน้อง
หรือเปล่า
แต่พี่มึงให้พี่หนึ่งหนึ่งปะล่ะ
อ้าวเหยียดแม่เอาดิเอา
เอางั้นก็เอาไอ้สัตว์มาหนึ่งหนึ่งแยกเลย
เอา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 ดิเอา
วิ่งคนละทางเลย
เอาคนละทางเลย
อยู่ต้นไม้ข้างบนอะเดินเดินขึ้นเดินบนไปอะ
คือถ้าใครเจอก็
เนี่ยแวนเจอแวนเจอแวนเห็นมึงไม่เห็นมึงไม่เห็นแวน
เรียบร้อยตุ้ม
พี่เอาดิพี่เอาดิ ต่อไป
คนเจอแล้ว เฮ้ยเจ็บแม่
มันเจ็บแหวะ มันเจ็บแล้ว มันเจ็บแล้ว
ก้อนหินตรงคนมีก้อนหินแวน
ขวา เออ เนี่ยต้องเห็น แหวนระเบิดแหวนระเบิด เอาแล้ว นะบอกแล้วมันเจ็บแล้ว
แม่
มันยังไม่ปั๊มยาเลย
มันไม่กล้าปั๊มยาเลยเหรอวะเมื่อกี้
อืมมันไม่กล้าปั๊มยาเห็นชื่อแบรนด์ โลกอ่ะ
ไอ้ชื่อแวนแล้วกลัว
แวนโอติก่อยอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นเลยวะ
อืม อืมขนาดเลย
แวนโอติก่อยอ่ะ
เธอจะเล่นเหรอ
ไอ้แต่ไม่มีชื่อไม่มีไม่มีแรงชัวร์
ตอนนี้ผมเอาตัวพี่ปีเตอร์มาเล่นอยู่